ผมเตือนแล้วนะ เจ้าของร้านอาหารตอนนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณขายดีอยู่ เดือนหน้าไม่ใช่แบบนี้แน่นอนครับ ทำไมผมถึงต้องพูดแบบนี้ครับ เพราะ สาม สาเหตุหลักๆที่ผมศึกษามารวมถึงคุยกับทางเจ้าของร้านอาหารส่วนใหญ่ณตอนนี้ปัญหาที่หนึ่งก็คือคุณกำลังขายดีอยู่ แต่ร้านใหม่ก็เปิดขึ้นมามากมาย ร้านกะเพราตอนนี้ในแอปพลิเคชันคุณคิดว่ามีคู่แข่งมากกว่ากี่ร้อยร้านค้าครับ ร้านใหม่ๆเปิดขึ้นทุกวันวันละ หนึ่งถึงสาม ร้าน และอยู่ใกล้คุณขึ้นเรื่อยๆสำหรับร้านอาหารที่เริ่มสนใจอยากจะทำคอนเทนต์แล้วครับ วันนี้ผมมี สาม เทคนิคด้วยกันครับ ที่จะมาช่วยให้คุณทำคอนเทนต์ได้เร็วมากขึ้นครับ และข้อที่หนึ่งครับ การรวมรูปภาพอาหารที่น่าสนใจก่อน ไม่ว่าจะเป็นรูปเมนูแนะนำรูปเมนูขายดี และรูปเมนูพิเศษ สาม ข้อนี้จะช่วยดึงยอดขายให้คุณได้อย่างง่ายดาย เพราะเป็นเมนูที่ร้านอื่นไม่มี และเป็นจุดขายที่แตกต่างครับ ข้อที่สองครับ คือรูปที่ลูกค้ามาสั่งที่หน้าร้าน หรือรูปไรเดอร์ที่มารับอาหาร ถ้าคุณยังไม่เคยมีรูปอาหารแบบนี้ นั่นแสดงว่าร้านของคุณยังไม่มีความเชื่อใจแน่ๆ เพราะลูกค้าจะไม่ชอบถูกหลอก และลูกค้าไม่ได้อยากเป็นหนูลองยาครับ เคยเห็นไหมครับเพจต่างๆที่เข้าไปแล้วมีแต่รูปอาหารที่เจ้าของเพจโพสต์อยู่คนเดียวครับ นั่นหมายความว่าเขาไม่เคยที่จะแสดงออกถึงสิ่งที่ลูกค้าสั่งมาก่อนหน้านี้ครับ และข้อที่สองครับ สาเหตุหลักๆที่คุณขายไม่ได้หรือทำคอนเทนต์ไม่เป็น เพราะคุณไม่เคยมีรูปออเดอร์สั่งอาหารเลย รูปลูกค้าที่เคยรีวิวเข้ามา รูปไรเดอร์ที่เข้ามารับอาหาร สองข้อนี้สำคัญมากๆที่สุดในปีนี้ครับ เพราะลูกค้าไม่อยากเป็นหนูทดลอง และลูกค้าต้องการที่จะซื้อของจากคนที่น่าเชื่อถือและน่าเชื่อใจแล้วครับ ข้อที่สามคือรีวิวจากลูกค้าครับว่าอาหารของคุณอร่อยตรงไหนและเมนูไหนเด็ด ถ้าคุณยังไม่มีนั่นหมายความว่าลูกค้าไม่อยากลอง ลูกค้าไม่อยากเลือก และสุดท้ายลูกค้าจะไม่สนใจ กดติดตามได้ถ้าไม่อยากพลาด และถ้าอยากไปไวเรายินดีช่วยคุณ